ดิฉันอยากจะถามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะว่า ปีห้าสามคุณเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะที่แต่งตั้งกันในค่ายทหาร แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงกับเก้าสิบเก้าศพแล้วบาดเจ็บอีก สองพัน กว่า มากกว่า เก้าสิบเก้าศพแน่นอนเป็นร้อยกว่าค่ะ คุณจะรับผิดชอบยังไงเพราะภายใต้รัฐบาลของคุณคุณจะปฏิเสธไม่ได้เพราะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีและบรรยากาศในการต่อสู้วันที่สิบเมษายนดิฉันอยู่แนวหน้าค่ะอยู่ลมบนรถโมบายอ่าปิกอัพยันกับทหารในตอนบ่ายถึงหกโมงเย็น ดิฉันดูสภาพอากาศแล้วสภาพแล้วว่าจะต้องมีการฆ่ากันแน่นอนมีการยิงจริงแน่นอนดิฉันก็ต้องหลบเพราะก็กลัวตายเหมือนกันและหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนไปหลบในบ้านประชาชนนะคะ ประมาณสิบกว่านาทีค่ะปัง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 โอ้ยรัว เสียงดังน่ากลัวมากตายเยอะนะสิบเมษายนนี่ตายยี่สิบกว่าศพ เฉพาะที่ป้าเคาะโลงนี่สิบเอ็ดศพโลงขาวๆป้าเดินเคาะเนี่ยสิบเอ็ดศพแล้วตายที่อื่นอีกนั่นคือเริ่มต้นการฆ่าแล้วมาฆ่าจริงคือสิบเก้าพฤษภาห้าสาม เขาเขาก็มาบอกแล้วให้สลายเราไม่สลายเพราะมันไม่ยุติธรรม นายกที่ไหนไปตั้งในค่ายทหารในโลกนี้มีกี่ประเทศ อ่าแล้วคุณอภิสิทธิ์ยังจะจะเสนอหน้ามาอีกเหรอนี่คุณเกิดปีเดียวกับดิฉันดิฉันไม่ได้มาเทียบเท่ากับคุณหรอกคุณกจบออกฟอร์ดดิฉัน จบปเจ็ด แล้วแล้วแล้วคุณคนตายตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ย คุณจะรับผิดชอบยังไงอ่ะ คุณบอกคุณนอนร้องไห้ทั้งคืนประชาชนตายคุณดีใจไม่ใช่เหรอชีวิตมนุษย์ไม่สามารถเอาอะไรมาเปรียบเทียบได้นะแต่ประเทศไทยฆ่าทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมา บอกว่ามันเผาบ้านเผาเมืองมันเป็นคนที่ทักษิณจ้างมาใส่กระบาลทุกวันอ่ะตื่นเช้าเจ็ดโมงเช้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองเสื้อแดงล้มเจ้าเสื้อแดงไอ้ทักษิณจ้างมาวนอยู่อย่างเงี้ย สิ่งที่ดิฉันเจ็บปวดที่สุด พอฆ่าพวกเราเสร็จ บิ๊กคลีนนิ่ง ล้างเลือดพวกเรา เหมือนเอามีดมากรีดหัวใจพวกเรา มาล้างเลือดพวกเราชนชั้นกลาง วันนี้ ผู้หญิงคนนี้ถูกหยิบขึ้นมาโดยไม่เป็นทางการคุณจะตอบว่าไงทำไมคุณอภิสิทธิ์อ่ะเป็นนายกรัฐมนตรีคนตายภายใต้นายกคนนี้เก้าสิบเก้าศพบาดเจ็บ สองพัน ถึงไม่มีใครติดคุกคะ นี่คือคำถามอันยิ่งใหญ่นะคะที่เรารวมตัวกันมาเสื้อแดงอ่ะดิฉันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือมีความรู้วิเศษไปกว่าใครเป็นคนจนเป็นรากหญ้าคนหนึ่งลูกหลานชาวไร่ชาวนาเพราะดิฉันรักประชาธิปไตยและรักท่านทักษิณชินวัตรดิฉันถึงถามพวกคุณว่าวันนี้ พวกคุณจะ ดิฉันไม่ต้องการให้เชียร์พรรคเพื่อไทยนะคะหรือยกย่องเสื้อแดงขอความเป็นกลางค่ะ ขอความเป็นกลางไม่ต้องมาเชียร์พวกเรา แค่ว่าคุณมีความเป็นกลางให้เราดิฉันอยากให้คุณอภิสิทธิ์น่ะออกมาพูดสิการตาย เก้าสิบเก้า ศพและบาดเจ็บ สองพัน กว่า คุณจะรับผิดชอบยังไง แล้วเอาสองเหตุการณ์นี่มาเทียบกับทักษิณชินวัตรไม่ได้ฆ่าคนตายทำไมถูกจองจำดิฉันเคารพการตัดสินของศาลท่านอย่ายัดคดีนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา